สวัสดีครับ อยู่ในรายการรู้ไว้เพื่อนนะครับ เป็น EP ที่ 47 นะครับ EP นี้ก็ได้หัวคิวนะครับ จากค่าย CS นะครับ แต่ CS ตัวนี้เป็นตัวท็อปของเขานะครับ เป็นตลับละ 1 หัวนะครับ ตัวนี้เป็นตัวสีดำซึ่งตัวนี้เป็นตัวที่แข็งนะครับ แข็งที่สุดของเขาแล้วก็เป็นท็อปที่สุดของ CS แล้วนะครับงั้นเดี๋ยวเราไปลองดูกันว่าหัวคิว CS เป็นยังไง ไปดูกันเลยครับ หลังจากเปลี่ยนเรียบร้อยแล้วนะครับไปลอง feeling ของมันกันครับ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับตัว CS ตัวนี้นะครับ CS ที่เป็นตลับดำหัวเดียวนะครับส่วนตัวผมนะครับมันเป็นหัวที่ power เยอะนะครับคือแทงแล้วขาวเนี่ย ดีดออกไปได้แรงนะครับแล้วก็เป็นหัวที่อยู่ในโซนแข็งนะครับโซนขาวพุ่งนะครับเรื่องการ control นะครับก็ control ถ้าลด speed คิวนะครับลด speed คิวเป็นแทงเคาะแทงอะไรพวกนี้หรือแทงจุดเน้นจุดตัวนี้ control ได้ดีนะครับเรื่อง spin นะครับก็จะถีบเร็วพอสมควรนะครับกินเกลียวไม่ได้มากแต่ถีบเร็วนะครับตัวนี้เป็นหัวที่ถ้าเป็นคนชอบหัวแข็ง แล้วก็ชอบเรื่องเสียงนะครับตัวนี้ถือว่าเป็นหัวที่เสียงดีนะครับคือเสียงแหลมเลยนะครับก็จะอารมณ์เหมือนหัวสมัยก่อนที่ชอบเสียงแหลมๆกันนะครับชอบหัวแข็งเสียงแหลมตัวนี้ได้ทั้งคู่นะครับแล้วก็ ถ้าเด่นตัวนี้เด่นแน่ๆคือ power นะครับก็คืออาจจะออกสัก 50% นะครับหรือออกสัก 30% มันจะวิ่งเร็วกว่าหัวยี่ห้ออื่นนะครับก็ถือว่าเป็นหัวที่ ได้เรื่อง power ชัดเจนนะครับใช้ตัวนี้นะครับก็สมมติคนไปใช้เบอร์ H ตัวอื่นมานะครับมาเจอตัวนี้ต้องลด speed คิวลงนะครับก็เพราะตัวเนี้ย มันจะ วิ่งค่อนข้างเยอะนะครับที่จะเหมาะก็คือคนที่แทงจุดนะครับแทงจุดเน้นจุดนะครับจุดที่เป็นแนวดิ่งนะครับก็12มา6อะไรพวกนี้คือแทงได้นะครับ แทงออก กึ่งลูกสั้นนะครับตัวนี้แทงได้ง่ายนะครับโดยรวมแล้วตัวนี้ เดินเรื่อง power ได้ดีนะครับและยิ่งถ้าตัววิ่งวิ่งนะครับเจอโต๊ะที่ผ้าดีๆลูกวิ่งทุกอย่างนะครับตัวนี้มันจะวิ่งแบบขาวนี่วิ่งเหลือเลยนะครับซึ่ง ถ้าเราออก power ตัวก่อนหรือเราเคยใช้ยี่ห้ออื่นนะครับจะเป็นเบอร์ H เหมือนกันก็ได้นะครับแต่ว่าพอเป็นยี่ห้ออื่นเนี่ยตัวนี้มัน ขาวจะพุ่งเยอะกว่าเพราะงั้นก็ต้องอาจจะต้องปรับเรื่อง speed คิวอาจจะต้องลด power ตัวเองลงมาสักนิดหนึ่งนะครับถึงว่าจะแทง control ตัวนี้ได้เข้ามือนะครับสำหรับใครนะครับที่อยากส่งหัวมาให้ผมรีวิวนะครับก็ add ไลน์นะครับ balltrp นะครับเดี๋ยวผมจะขึ้นชื่อไว้ให้ หากใครชอบคลิปนี้นะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับแล้วพบกันใหม่ใน EP ต่อไป สวัสดีครับ
หากท่านสนใจสินค้าสนุกเกอร์ หัวคิวไม้คิวและอุปกรณ์ต่างๆ ทุกชนิด สามารถติดต่อสั่งซื้อได้ที่ Line balltrp หรือสแกน QR Code ตามนี้ได้เลยจ้า